เจ๊
อย่างคะ
เซ็ง
เช่งอย่าง
เซ็งโควิด
เฮ้ย บากบ่เซ็งสันบ่
แม่น มัดผู้บ่าวไว้อย่างดี หน้าฮ้านหมอลำ
กระป๋องกระเป๋ากูก็ออกใหม่
ใครละหลายโอ๊ยเอาเมื่อกี้นี่
ซื้อมาเตรียมสุดเตรียมหยังไว้บ่ได้ไปแม่มจักอย่าง กูสร้างผิดพลาด
แม่น ไปก็ไปเจอผู้ชายชุมนักเลงนักเลงเลยขากระเทย
ที่ใส่
อ๋อจำไม่ได้บอกเมื่อก่อนน่ะ เจ้าไปกับฉันมั้งมันบ่
ไปกูไปเกี่ยวได้แหละกูก็เปลี่ยนท่านอยู่ได้ล่ะ
แล้วมีข้างหน้าคงไข่บ่เห็นบ่ อยู่บ้าน
มาเนี่ยก็จะเอามึงให้ได้แหละกระเทย มึงหูจักกระเทยซุ่มนี่หน่อยไปตัว
เห็นบ่เนี่ยฉันลงทุนมาช้ำใดช้ำใด ดังเลยก็ไปเสริมมาใหม่
เนี่ย ดังกระเสริมมาไหม
แม่น
นมนี่นี่ อย่างนี่
บ่แม่นน้อง
นม งัดฟองน้ำบ่
อย่าสู้
ว้ายกระเทยยาเส้นกระเทยทาบอ
เอา สู้บ่ได้บ่ตอนนี้ บ่สู้ก็บ่สู้
โอ้ย ฉันรับบ่ได้กระเทยยาเส้น
เอา เขาผู้บ่าวยังเอาละขาวแลกมันนุ่งได้อยู่
โอ้ยอันนั้นเราขาว
ยังจะเมาอำกำกอดกันคือเก่ามัน
อย่าไปหา
สร้าง
สูบหาหน่อยได้แม่ยาเส้นบ่ดี
อุ้ยฮอด
เขาเห็นน่ะมันเสียภาพโพดเขาบอกว่าบ่สวย
เอาไปสวยว่าเราเชิญดังนะนี่เห็นมั้ยนี่
เสริมดัง
มันหน่อยบาทเลยค่ะเด้อ
นี่นะ
แม่น ว่าเสียเวลาไหนอ่ะ
ร้านได้
อยู่ในศูนย์เศรษฐยอง
ศูนย์เกียรติยอง
เสริมความงาม
ซุ้มหมอซุ้มแพทย์เฮ็ดให้มึงในกนาแบบนี้บ่
บอ คักคนนี้อยู่
คือว่าเกียรติสยองสันดอก
ปากคักคนนี้
มันตั้งอยู่ไส
ตั้งอยู่บ้านดงแสนแผง
กูไปแน่
แผงยังไปเชิญมือกันบ่
กูจะไปเผาลานมันถิ่ม
ไม่ไงนี่
ภาคเอ้ย อีกระเทยฤทธิ์สีดวง มึงอย่า
เช้าแล้วนะขาเด้อเช้าแล้วเด้อ
แล้ว
เช้าแล้ว
เป็นฤทธิ์สีดวงว่าเจ้าของเป็นเมน ไปบอกผู้บ่าวฟัง อาม
เช้าแล้วค่ะ เช้าแล้ว
เต้นไปเลียดย่อยไปบาดนี้
เช้าแล้วไม่ขี้เลย
โอ้ยว่ามากูคอแข็งนะคือเธออีปอบนี่ไหม เอาออกแน่ขูดออกแน่จังน้อยมันก็เศร้าดอกโควิด
พูดหยัง
นี่หนวด
บอ
ข้าว มึงได้ไปเล่าสนะ
ได้แล้วมันบ่ผ่าน
บ่ผ่าน มีแต่เหล้าแพ้
นี่อันไม่ใช่แกนหน้าข่อยบ่ได้
สแกนหน้าบ่ได้โอ้ยสมควรบ่ได้หยังน้ำดอกกันสแกนหน้านั่นน่ะ
ดีที่ว่ามีบัตรคนจน
บัตรคนจน เว้าผู้บ่าวฟังอยู่บอกว่ามีบัตรคนจน
บ่กล้าบอกแล้ว
บ่
นี่แหละ บัตรคนจนแค่นึงแบบนักบ่าวไป เอาเงินพวกนี้แหละไปทุ่มเลย
ไปทุ่ม
ไปรูดเอาเหล้าขาวขวดหนึ่งกับเอ็มร้อย
บัตรคนจนนี่นะ
แม่น
บ้า ไปหาเฮ็ดเด้อผิดกฎหมายเด้อเขาบ่ให้รูดแนวนั้น
ใช่แล้ว
เขาบ่ให้เอาเหล้าเอายา
บ่
พูนกระป๋องนมพุ่นไม่ให้กูรูดมาหาพ่อหาแม่หยังบุนี่ กูสร้าง
ยังบ่นี่
จักกระเป๋าอีหยังมันให้กูรูดมาอันจักว่าเหล้าสนาจักเหล้าอีหยังเนี่ยกูบ่ต้องการแนวนั้นแนวกูอยากได้มันก็บ่ให้กูเฮ็ดมันบ่ให้กูรูด
มีอย่างไรเนี่ยแนวอยากได้อ่ะ
บ่เว้า
นี่ เดี๋ยวสูบรูดออกมา ก็ลงทุน10 บาท
รูดยาเส้น มึงไปบ้านสงวนไทยเด้อ
ไปอย่าง
บ้านเขามีแต่ยาเส้น
บ่
ย่างไก่ไปซื้อหยุมไปเลยเขาบ่แพง จ้า
เจ๊ จะมองแล้ว นาฬิกาฉันไม่เดิน
เอา ของกูก็คือมิดซีดีอยู่หั่น แม่มึงเอ้ย ไปเบิ่ง
แม่บอกเจอแล้ว
เจ้าซา
ไปอย่าง
อย่าสูบอย่าเส้น พูน ไปหาตาบินพูน
ไปอย่าง
สูบซา
เป็นไงนี่นะ
ไปบอกค่ะ
คือเว้าหยังบางหนึ่งนี่
บ่ได้เว้าหยังได้ล่ะ
เจ้าเว้าอยู่เจ้าว่ามันดิ้นสูบจ้า
บ่ได้เว้า
ฉันเห็นฉันได้ยิน
ฉันว่าแล้วปลูกสมุนไพรไว้สันดอกแก้เบาหวาน
ป่าพาจากมันแน่นอนได้ยินอยู่อะ แล้วบอกผู้เดียว
แม่นบ่เท่าที่ตายยังอยากเป็นกะเทยอยู่ กูจะช่างมันหลาย เฮ้ยกระจอกหมู่บ้าน
ตื่นเช้าขึ้นมาอย่าสะลืมอยากสดชื่นกินกาแฟให้มากกว่ากาแฟมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่าลืมห้อมคอฟฟี่ห้อมคอฟฟี่กาแฟผสมคอลลาเจนอย่าลืมเด้อพี่น้อง <laughs> คักอีหลี